บ้านที่เคยอาศัยมากว่า 30 ปีของนางอนัชชาสามานุง ชาวตำบลมูโนะ อำเภอสุไหงโก-ลก จังหวัดนราธิวาส วันนี้เหลือเพียงพื้นบ้าน หลังน้ำท่วมได้พัดเอาบ้านของเธอไปทั้งหลัง โดยบ้านของนางอนัชชาเป็นหนึ่งในบ้าน 5 หลังที่พังเสียหายทั้งหมด จากจำนวนบ้านที่ได้รับผลกระทบ 87 หลัง ความแรงของน้ำยังทำให้พื้นหน้าบ้านของนางซาริมะ อาแวฮามะ ยุบเสียหายทั้งหมด แต่สิ่งนี้ก็ไม่เลวร้ายไปกว่าสินค้าเฟอร์นิเจอร์ประเภทไม้อัดและที่นอนที่เพิ่งลงสินค้าใหม่ด้วยเงินกว่า 300,000 บาท อยู่ในสภาพเตรียมทิ้ง
แบบว่าเงินเก็บก็ไม่มีไงอ่ะไม่มีสักบาทในเงินเก็บนะมีแต่กินวันๆก็มีกินวันๆนั่นแหละ ถ้าจะเอาเป็นแสนเป็น200,000 300,000จะเอามาใหม่นี่ก็คงยากเหมือนกันนะยากเหมือนกัน
แม้เสื้อผ้าและเครื่องใช้จำเป็นจะเสียหายจากน้ำท่วม แต่บางส่วนไม่ได้ลอยไปกับน้ำและนำกลับมาใช้ใหม่ได้ หากนำมาล้างน้ำหรือซักใหม่ ถูกนำมาเลหลังขายราคาถูก โดยมีคนซื้อเป็นคนที่น้ำท่วมบ้าน ซึ่งของใช้เดิมในบ้านลอยหายไปหมดแล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับ คือเราก็เอามานะ มาเอาลงของใหม่ ที่ไปก็ไป ได้แค่ไหนก็แค่นั้นเนี่ย
การจมอยู่ใต้น้ำนานกว่า 4 วันทำให้ชาวบ้านและผู้ประกอบการในตลาดมูโนะได้รับผลกระทบอย่างหนัก เบื้องต้นทางจังหวัดนราธิวาสจะนำเต็นท์มากาง เพื่อให้ชาวบ้านที่บ้านหายไปทั้งหลังอาศัยชั่วคราว และให้ทางอำเภอสำรวจและเสนอค่าซ่อมแซมให้บ้านทุกหลัง ก่อนเสนอต่อทางจังหวัด ซึ่งจะเร่งรัดให้เข้ามาซ่อมแซมโดยเร็วที่สุด
หมู่ไหนสำรวจเสร็จแล้วตำบลไหนสำรวจเสร็จแล้วไม่จำเป็นต้องรอให้ครบทั้งอำเภอแล้วค่อยประชุมพิจารณา เสร็จหนึ่งหมู่บ้านเราพิจารณาเสนอจังหวัดจังหวัดพิจารณาให้การช่วยเหลือเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่จะต้อง เร่งในการให้การช่วยเหลือให้เขาได้กลับสู่สภาพเดิมโดยเร็ว
ผนังกั้นแม่น้ำโกลกที่พังเป็นทางยาวหลายจุด เป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ทำให้น้ำท่วมครั้งนี้รุนแรงมากกว่าทุกปี ทางจังหวัดนราธิวาสจึงสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเข้าซ่อมแซมให้มีความมั่นคงมากขึ้น และเพิ่มความสูงของกำแพง เพื่อป้องกันน้ำท่วมในระยะยาว TICHILA พุทธสารพันธ์ไทย PBS รายงาน